โลมาแชร์ลำดับที่ 44 จับผิดการฮั้วประมูลในกลุ่ม Facebook หลายท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าใน Facebook มีการซื้อขายสินค้าต่างๆกันอย่างสม่ำเสมอทีเดียวนะครับ มีทั้งการขายตรงนะครับ และก็การประมูลซื้อขายกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาจับผิดนะครับ เมื่อมีการประมูลกันแล้ว จะมีการฮั้วประมูลเพื่อจะเก็บของคืนหรือไม่ก็เรื่องของการทำให้ราคาสูงขึ้น เรามาดูกันนะครับว่าสมาชิกในกลุ่มของ Lomacoin ให้ความคิดเห็นการสังเกต การจับผิดการฮั้วประมูลกันอย่างไรบ้าง โดยคุณวชิรานะครับตั้งโพสต์ขึ้นมา ขออนุญาตแอดมินครับ เราจะทราบได้ไงครับว่าโพสต์นี้มีการฮั้วประมูลกัน ท่านใดเคยเจอหรือมีความรู้ช่วยชี้แนะด้วยครับ ซึ่งโพสต์นี้นะครับตั้งอยู่ในกลุ่มเหรียญธนบัตรเพื่อนักสะสม by Lomacoin นะครับ มาดูคอมเมนต์แรกนะครับ เป็นของคุณชฎาพร บอกว่าไส้กำลังจะไหล จู่ๆก็มีคนเปิดราคาทะลุฟ้า คำว่าไส้ไหลไส้แตกนะครับ เป็นการใช้กันในหมู่นักสะสมนะครับ ถ้าลงประมูลแล้วราคาต่ำกว่าที่ซื้อมา ก็ถือว่าไส้ไหลหรือไส้แตก คุณชฎาพรก็หมายความว่า ตอนนี้เวลาที่จะปิดประมูลแล้วปรากฏว่าราคาต่ำมาก แล้วก็มีคนมาใส่ราคาทะลุฟ้าก็คือว่าใส่ราคาแพงขึ้นไปมากทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณประสิทธิ์บอกว่าใส่แค่ราคาในใจเราพอครับ ราคาเกินที่เราตั้งไว้ก็ถอยออกมาครับ นั่นก็หมายความว่าวิธีการของคุณประสิทธิ์ก็ทำให้เราไม่ซื้อสินค้าไม่เคาะราคาประมูลที่แพงเกินไป เป็นวิธีป้องกันที่ดีทีเดียวครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ของคุณไพพันธ์นะครับ คุณไพพันธ์บอกว่าเป็นคำถามที่เยี่ยมครับ เราต้องอยู่กันแบบโปร่งใส คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ของคุณดาวรุ่งสมทรงนะครับ บอกว่ารู้ค่ะ คุณไพพันธ์ก็มาต่อนะครับว่าขอความรู้หน่อยครับ แบ่งปันความคิดเห็นกัน คุณดาวรุ่งนะครับ ก็ตอบกลับมาว่าแต่มันบอกไม่ได้ ต้องพิมพ์บอกหลังบ้านค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ คุณสุพรรษาบอกว่าสังเกตรายการของเจ้าของโพสต์ประมูลดูค่ะ มีของมาลงซ้ำรายการเดิมไหม ทั้งนี้ใส่ราคาแค่ที่เราไหวพอค่ะ เกินที่เราตั้งใจไว้ ก็ถอยออกมา ของบางอย่างเขาชอบ เขาก็สู้ราคา ไม่ใช่ต้องฮั้วเสมอไป ความคิดเห็นนี้ถือว่าเป็นความคิดเห็นที่ดีทีเดียวครับ เพราะว่าเมื่อมีการลงประมูลแล้ว มีการนำสินค้าชิ้นเดิม มาประมูลใหม่นั่นก็หมายความว่ามีการฮั้วกันเพื่อจะเคาะราคาได้สินค้ากลับไปและมาลงประมูลสินค้าชิ้นนั้นใหม่ สังเกตบ่อยๆจะรู้ค่ะ คนฮั้วประมูลจะเป็นคนมาดันราคาคนเดิมๆ คุณดาวรุ่งก็บอกว่าถูกต้องเลยค่ะ คุณประสิทธิ์ก็เสริมนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วใช้เพื่อนในวงการช่วยดันกันแล้วครับ ข้อสังเกตนี้ดีทีเดียวครับ ให้เราสังเกตนะครับ เวลาที่เราเคาะประมูล ดูคนที่แข่งราคากับเรานะครับ ว่าเป็นคนที่ซ้ำๆกันหรือไม่ ถ้าเป็นคนที่ซ้ำๆนะครับ แล้วก็ใส่ราคาสูง ก็เป็นไปได้ว่าท่านนั้นอาจจะเป็นคนฮั้วประมูลเป็นคนดันราคาก็ได้ ซึ่งเคสนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับ ต้องสังเกตแล้วก็ ดูบ่อยๆนะครับ ว่ามีพฤติกรรมซ้ำๆกันหรือไม่ อย่างที่คุณประสิทธิ์ว่านะครับ บางครั้งก็ใช้คนในวงการซึ่งไม่ซ้ำหน้านะครับในการดันประมูล ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ คุณอังซอบอกว่าง่ายสุดคือดูสภาพของนึกราคาไว้ ถ้าเกินก็เลื่อนผ่านจะได้สบายใจ อย่าหวังของถูกมากเกินไป ฮั้วหรือไม่ไม่มีใครบอกหรือฟันธงได้ชัดเจน ถ้าคนมันจะฮั้วสืบไป มันก็โอนตังทำเป็นซื้อขายกันได้ ง่ายนิดเดียว ความคิดเห็นของคุณอังซอก็น่าสนใจทีเดียวครับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อมีการถูกจับว่าฮั้วแล้ว คนที่ฮั้วประมูลกันก็จะทำการโอนตังกันนะครับ แล้วก็โชว์สลิปเหมือนว่าไม่ได้ฮั้วกัน อันนั้นก็ทำให้เราจับไม่ได้นะครับว่ามีการฮั้วกันหรือไม่ โดยที่เราดูสลิปก็มีการโอนตังกันจริง ความคิดเห็นต่อมานะครับ คุณดาวรุ่งสมทรงบอกว่าถ้าสายประมูลเขาเคยประมูลประจำเขาจะดูออกค่ะ อย่างดาวรุ่งสังเกตประมูลคุดรายใหญ่เจ้าหนึ่ง เขาจะมีคนดันราคาและดันปิดเก็บ ซึ่งเคยลองเช็คดูก็เป็นอย่างที่คิด แต่ไม่ได้ประมูลของเขานะคะ พอดีช่วงว่างค่ะ และเห็นการใส่ราคาที่ผิดปกติ คอยตามดูอยู่พักหนึ่ง ก็เลยมั่นใจ คือคนที่เขาประมูล ประจำเขาจะมียาพิเศษ และก็มีลูกยิ้มสองรูปนะครับ ฮ่าฮ่า อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษของนักซื้อนักประมูลนะครับ ท่านที่เคาะราคาบ่อยๆ สังเกตบ่อยๆนะครับ ก็จะมียานพิเศษเช่นเดียวกับคุณดาวรุ่ง ลองดูนะครับ ไม่แน่ท่านอาจจะมียานพิเศษเหมือนกับคุณดาวรุ่งก็ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ คุณสุพลบอกว่าใช้ได้เฉพาะลูกค้ารายใหม่ นานๆไปจะรู้ด้วยตัวเองแล้วถอยออกมา ถ้าไม่มีลูกค้าหน้าใหม่ๆมาเพิ่มอีก เขาจะตายเองในที่สุด ความคิดเห็นนี้ก็ถือว่าใช่เลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาในวงการนักสะสม ในวงการเคาะประมูลใหม่ๆ ก็อาจจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ และไม่รู้ว่าเป็นการฮั้วประมูลนะครับ ก็ต้องสังเกตกันนิดหนึ่ง มาดูกันที่ความคิดเห็นท่านต่อมานะครับ คุณดำรงศักดิ์บอกว่าคนร่วมประมูลก็อยากได้ราคาถูก เลยกลัวการฮั้วประมูล คนลงประมูลก็อยากได้ราคาสูง พอราคายังไม่โดนใจก็เลยส่งคนมาดันราคา แยกเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อ 1 ผู้ร่วมประมูลก็อย่าโลภอยากได้ของถูกเกินไปสู้ได้แค่ไหนก็แค่นั้น มีราคาในใจ เขาจะฮั้วก็ฮั้วไป ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ 2 นะครับ ผู้ลงประมูล ถ้าใจไม่ถึงก็ตั้งขายราคาที่ต้องการเลย ไม่ต้องลงประมูลแล้วส่งคนอื่นมาดันราคา ความคิดเห็นนี้ก็เป็นการเตือนใจทั้งคนซื้อนะครับ คนเคาะประมูลแล้วก็ผู้ลงประมูลนะครับ เตือนใจพ่อค้าด้วย ก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้ราคาไหนก็ใส่ราคานั้นขายไปเลย ถ้าลงประมูลก็ไม่แน่ว่าอาจจะไส้ไหลไส้แตกก็ได้ มาดูกันที่คอมเมนต์สุดท้ายนะครับสำหรับโพสต์นี้ใช้ชื่อว่าตั้งชื่อยากจังนะมึงนะครับ ก็ให้ความเห็นว่าไม่ยากจะประมูลคำว่าประมูลคืออะไร วิธีรอดง่ายๆ คนขายมี 3 ประเภท 1. ลงประมูลเจตนาโกง 2. ลงประมูลอยากได้กำไรงามๆ 3. ลงประมูลวัดดวง เปิดราคามาเท่าไหร่ก็ปิด ราคาไม่โดดมาก หรือโดดแต่เราคิดว่าออกต่อได้ หรือพอจะเก็บสะสมไหว ในราคานี้ก็เอาครับ ถ้าราคามันไปเยอะกว่าต้นทุน หรือต่ำมากๆ คนขายที่ไม่ใจพอ ก็จะให้หน้าม้ามาประมูล เพื่อไม่ให้เสียของไป เคสนี้นะครับ คุณผู้ใช้ชื่อ Facebook ว่าตั้งชื่อยากจังนะมึง ก็ตั้งข้อสังเกตของการฮั้วประมูลนะครับ ตั้งข้อสังเกตของการลงประมูลของพ่อค้าว่าจะมีอยู่ 3 ประเภท ก็คือเจตนาโกง แล้วก็อยากจะได้กำไร แล้วก็วัดดวงนะครับ ดังนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเม้นที่ ให้ประโยชน์ทีเดียวครับของคุณตั้งชื่อยากสำหรับเม้นนี้ ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่จะลงประมูลนะครับ ก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าที่เราลงประมูลเนี่ยมันก็คือการเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นที่คุณตั้งชื่อยากจังนะมึงบอกว่าไม่ใจพอ พ่อค้าแม่ค้าจะลงประมูลก็ต้องใจพอนะครับ จะได้ไม่ทำผิดเรื่องของการฮั้วขึ้นมา หลังจากที่ได้ข้อมูลพอสมควรแล้วนะครับ คุณวชิราก็ทำการปิดความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณสำหรับความรู้ครับ ขอปิดการแสดงความคิดเห็นแค่นี้ครับ ขอขอบคุณคุณวชิรานะครับ ผู้ตั้งโพสต์ และสมาชิกทุกๆท่านที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ถือว่าเป็นโพสต์ที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียว จะเป็นจุดสังเกตต่อไปเลยนะครับ ว่าจากนี้ไปเนี่ยการฮั้วประมูลเราจะสังเกตกันอย่างไร ข้อสังเกตที่สมาชิกตั้งมาก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยากจะไปร่วมประมูลนะครับ หรือลงประมูลก็สามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ไปค้นหาใน Facebook คำว่า Lomacoin นะครับ จะมีกลุ่มที่ชื่อว่าเหรียญธนบัตรเพื่อนักสะสม by Lomacoin นะครับ ยินดีต้อนรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็นักสะสมทุกท่านครับ ท้ายสุดนี้ขออนุญาตแนะนำ Lomacoin แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันที่จะช่วยพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ที่สามารถจะลงขายธนบัตรเหรียญด้วยราคาที่เหมาะสมนะครับ รวมถึงนักซื้อนักช็อปทั้งหลายที่จะซื้อเหรียญธนบัตรของสะสม ก็จะรู้ราคาเหมาะสมที่จะซื้อนะครับ ไม่ซื้อด้วยราคาที่สูงเกินไป วิธีการใช้งานนะครับ เข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า Lomacoin จะมีโชว์ขึ้นมานะครับ เป็น Lomacoin จากนั้นมาเราก็แตะที่ Lomacoin นะครับทำการติดตั้ง Lomacoin แอปพลิเคชัน เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งาน Lomacoin แอปพลิเคชันได้ทันที ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการดาวน์โหลดสำหรับการติดตั้งการใช้งานของทุกๆท่าน ขอบคุณครับ